ครับ วันนี้เราก็จะจะมาเล่นเกม Piggy กันเลย แต่อันนี้จะไม่ใช่ Piggy ปกติอะ มันจะเป็น Piggy แบบว่าให้แต่งตัวอะไรก็ได้ อันนี้เรา ดูแบบตั้งนานแล้วนะ แต่เพิ่งเล่นให้ดู เพราะตอนนั้นอะเคยเล่นก่อนเพื่อน ตัวละครใหม่นั่นก็คือ แนะนำคือตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เฮ้ยตรงนั้น มันนี่อีกตัวนะครับสองตัวนี้เลย ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนั้นมันรู้น่างงมากเลยอ่ะเพราะได้ Piggy วันนี้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแต่เราจะเป็นสู่ตัวนี้ไม่จะจบใช่ไหมได้แล้ว ก็จะมันเป็นแบบนี้ ให้อีกแบบหนึ่ง แบบนี้มันจะเสียงดังกว่าโอ้โห ดูเมาส์สิ โอ้โหดูนาฬิกาเออ เขาให้เปิดด้วยอ่ะ วันนี้แต่ว่า สู้ได้เรียน คลิปนี้ถ่ายขอประมาณห้านาทีด้วยกันขี้เกียจ อาสัทีน้อยนิด แล้วละครเราเริ่มเพิ่ม นี่แต่งเล่นๆนะไม่ได้แต่งจริง เราจะไปหาซูก่อน เราจะเป็นซู เราไม่อยากเป็นคนนี้ นี่ก็จะใส่จะได้ ห้านาทีจบคลิปเลยนะคลิปนี้ เออลืมทำรูปปก โปรไฟล์นี่นะ ลืมทำปกคลิป โอเค ต่อไปก็คือกัน ต่ออายอตาย เอาเอาประมาณหกกันดีกว่า สำหรับคลิปนี้บาย